ได้นำปัญหานะคะในแต่ละด้านตรงนั้นมาร่วมด้วยช่วยกันแก้ แล้วก็ส่งปัญหาตรงนี้ไปเพื่อที่จะได้รับการแก้เป็นระยะ แล้วก็เข้าสู่การแก้อย่างถาวรนั่นเองเราจะสนับสนุนองค์กรสตรีในพื้นที่ แล้วก็มีแนวทางในการส่งเสริมสตรีในโลกนวัตกรรมเนี่ยได้อย่างไรบ้างคะเชิญค่ะ
ค่ะก็ขอบคุณสำหรับในตลาดไม่ใช่แต่ในตลาดประเทศไทยนะคะของเราเข้าสู่ตลาดโลกเลยค่ะ
นะคะจะเห็นได้เลยนะคะดิฉันได้มีโอกาสได้เดินดูแล้วนะคะท่านคะต้องดู
เสริมอีกสักนิดนะคะว่าอยากจะโชว์ค่ะว่าสินค้าของจังหวัดระยองนะคะเราใช้ชื่อว่าลุกฟาล่าซึ่งเป็นผลิตภัณฑ์ค่ะว่ามีสินค้าร้านไหนที่เราจะสามารถลงไปในร้านประชารัฐของเราได้อีกค่ะ
ค่ะ ค่ะ นี่นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ย present กันให้เต็มที่เลยนะคะในแต่ละร้านค้าของเรานั่นเองขอบพระคุณมากค่ะถือว่าเป็นกำลังใจนะคะให้กับชุมชนของเราด้วยนะคะวันหนึ่งที่เรานั่งทำกันอยู่
นะคะในเรื่องของการที่สตรี 25 จังหวัดของเราต้องการอะไรบ้างนะคะแล้วก็หาช่องทางหา โครงการที่จะมาสนับสนุนสต
ฝรั่งมวลด้วยเธอล้วนก็คือคนค่ะยกมือขวาที่มีริบบิ้นนะคะ
ยกมือขวาที่มีริบบิ้นขอบคุณค่ะขอเสียงปรบมือดังๆอีกครั้งหนึ่งค่ะ ขอบพระคุณค่ะ
คุณผู้ประกอบการ ของเราและส่วนรักภาคพื้นถิ่น ระยองนะครับ
ทางนี้บ้างครับ
ด้านนี้หน่อยครับ วันนี้ท่านผู้การของเราก็จะ เดินทางไปเยี่ยมชมผู้ประกอบการนะครับ
ค่ะ ใช่ อ๋อเพิ่งสั่งไปนะคะ เดี๋ยว ค่ะค่ะ